มาพบกันเช้าๆครับช่วงนี้ตีห้าครึ่งนะครับจะถึงหกโมงก็บรรยากาศบ้านเรา ก็เป็นบรรยากาศที่ สดชื่นนะครับอากาศไม่มีมลพิษไม่มีมลภาวะ เหมาะแก่การออกกำลังกายนะครับทุกๆเช้าวันเสาร์อาทิตย์ กิรติพีทกิรติเขาจะมา ออกกำลังกายด้วยกันเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับเป็นสิ่งที่เขารัก วันนี้เขาใส่เสื้อของแมนซิตี้นะครับมาเขามีความ รักในเควินเดอบรอยน์และก็ฮาแลนด์มาก อีกคนหนึ่งก็คือฟิลโฟเดน นะตอนนี้ให้เขาเดาะครับวันนี้เขาก็จะเดาะประมาณสัก สามพัน นะครับซะก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่า เขาเป็นไข้มาสองวันไปฉีดยามาแล้วตอนนี้หายแล้วนะครับกลับมาซ้อมปกติแล้ว ตอนนี้ก็เดาะมาประมาณสัก ได้สามนาทีแล้วมั้งนะครับ ตื่นเช้ามาปุ๊บเสาร์อาทิตย์นะครับเขาจะไม่ได้ให้บอก เขาจะรีบแต่งตัวแล้วก็มาผมก็ จะตามมา ทีหลัง เรามีความโชคดีนะครับที่ได้มีสนาม ซ้อมนะครับอาจจะไม่ใหญ่ แต่ก็เหมาะแก่การฝึกทักษะนะครับเพราะว่ากีฬา เราจะต้องมี basic เป็นอันดับแรก basic เสร็จแล้วก็ต้องมีเทคนิคนะครับเทคนิคในการที่จะพัฒนา basic ให้นำไปใช้ในสนามได้พอมี basic มีเทคนิคแล้วต่อไปเราก็มีแท็กติกนะครับแท็กติก อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการวางแผนของโค้ชนะครับ แท็กติกก็จะเป็นระดับอีกระดับหนึ่งซึ่งตอนนี้เราก็เอา basic ไปก่อนนะฮะ แล้วก็พาท่านผู้ชมชมการเดาะนะครับ ก็ การเล่นฟุตบอลเพื่อจะไปแข่งขันเราไม่จำเป็นต้องลีลาอะไรมากมายนะครับเพราะเราไม่ใช่ จะทำไปเพื่อการโชว์เพราะถ้าเราไปล็อกหน้าล็อกหลังไขว้แบบเหมือนกับไปโชว์ในโดนแน่นอนครับโดนรวบแน่นอนแต่ก็ต้องฝึก แต่ว่าการไปใช้ในสนามเราก็ต้องเล่นให้ง่ายที่สุด เขาจะเป็นคนชอบดูบอลนะเขาก็จะจินตนาการว่าตัวเองเป็น อินเนสตาบ้าง เป็นฮาแลนด์บ้างเป็นเดบรอยบ้างเป็นฟิลโฟเดนนะครับ แต่เขาก็จะ ไปดูเปเล่นะครับดูเอดิโก มาราโดน่านะครับ เขาก็จะเดาะอยู่อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม ประมาณสักหกโมงกว่าๆก็จะมี เพื่อนๆนะฮะ มาร่วม เล่นที่สนามบ้านเรา ตอนนี้ก็ผ่านไปสามนาทีประมาณสี่นาทีนะฮะเนื่องจากว่าเรา น้องเขาเดาะได้ประมาณนาทีกว่าแล้วก็ เพิ่งจะมาถ่ายให้นะฮะ เพราะมันคือพื้นฐานในการที่จะควบคุมฟุตบอล control นำไปใช้ในท่าต่างๆ แทคติกต่างๆ เทคนิคต่างๆ เราจึงต้องเน้นในการ เดาะนะครับ ไม่ว่าจะเดาะด้วยหลังเท้า ข้างเท้าด้านใน หน้าขา แล้วก็หัวนะฮะ ส่วนลูกโหม่งเรายังไม่ได้เน้น เป็นพิเศษนะเนื่องจากว่า อยากให้ร่างกายหรือว่า สรีระนะครับ แข็งแรงกว่านี้ก่อน เราก็เน้นหลักคือเท้าหน้าขานะครับ นี่เพิ่งหายไข้มานะครับ ไปฉีดยาวานในเข็มสุดท้ายแล้ว มาดูครับว่าเขาจะทำลายสถิติตัวเองได้ไหม ล่าสุดที่เดาะไปของพันหนึ่งร้อยหกสิบสามครั้งนะครับ แบบไม่ตกพื้นเลย ตอนนี้ก็ผ่านไปนะครับ ประมาณหกร้อยครั้ง อนาคตไม่รู้นะครับว่าจะไปยังไงจะรุ่งหรือจะร่วง เราขอแค่ทำปัจจุบันให้ ดีที่สุด เป็นพอนะครับ เพราะว่าอนาคตก็น่าจะ ดีถ้ายังมีความมุ่งมั่นอยู่ในเส้นทาง การทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เก่ง อย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความ มุ่งมั่น ทำต่อเนื่องไม่ล้มเลิก ไม่ย่อท้อ ต้องอยู่ในเส้นทาง ตลอด ยาวไปนะครับ ขอบคุณนะครับ หนึ่งหมื่นผู้ติดตามผู้เข้าชมตอนนี้ กิรติชัยรบ ตอนนี้อายุสิบปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนัก ยังไม่ถึงสามสิบนะครับ ทำให้ยังไม่เหมาะกับการแข่งขัน เลยต้องซ้อมทักษะเบสิก ให้แน่นมากพอนะครับรอให้ร่างกายแข็งแรงแล้ววันหนึ่งจะออกไปสู่เวทีการแข่งขันกับเพื่อนๆ ตอนนี้รุ่นเดียวกันสิบขวบนะครับรุ่นอายุสิบก็ไปแข่งขัน อย่างโชคโชนแล้วครับแต่ กิรติ น้อยมากครับผมในการ มีเกมลงสนามปีที่แล้วก็ไปเล่นให้กับโรงเรียน สองสามแมตช์แต่ก็ได้แชมป์อยู่นะฮะ ตามแผนที่วางไว้น่าจะ ปีหน้านะครับ จะให้เริ่มออก ไปหาประสบการณ์ แต่ก็คงไม่มากเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าแนวทางในการฝึกฝนนี้จะเน้นให้ ทักษะพื้นฐาน ดีก่อนแล้วไป เรียนเทคนิคแท็กติกกับโค้ชผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผ่านไปประมาณเก้าร้อยนะครับ ใกล้จะถึงพันแล้ว อันนี้คือเด็กสิบขวบนะครับ ต้องเป็นคนที่มีเป้าหมายมุ่งมั่นเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้ ตอนนี้เริ่มจะล้านะครับ การยกขาต่อเนื่อง หลายนาทีจะล้านิดนึง แต่ว่าถ้าใจยังสู้นะครับ ก็จะทำต่อเนื่องได้ โดยที่ ไม่ล้าจนเกินไป คาดว่าน่าจะ ไม่ต่ำกว่าพันนะครับ วันนี้สำหรับการ เริ่มมาซ้อม วันแรกหลังจากที่เป็นไข้ พักไป วันหรือสองวัน ส่วนมากเราจะซ้อมเสาร์อาทิตย์วันหยุด วันธรรมดาเราก็ได้มีเวลามาเล่นหลังจากกลับจากโรงเรียน แค่ประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงนะครับ เพราะหน้าหนาวบ้านเราตอนนี้ก็อากาศ ก็ยังกำลังดีอยู่แต่ว่า มันจะมืดเร็ว ตอนนี้จะสิบนาทีแล้วนะครับ น่าจะพันกว่า เพราะเขามีความเชื่อมั่นตนเองว่าเขาทำได้เขาก็เลยทำได้ มุ่งมั่นนะครับฝึกตนเอง รูปแบบการฝึกคือจะต้องเดาะวันละหนึ่งพัน ตลอดนะครับหลังจากเลิกเรียนมาเขาก็จะเดาะหนึ่งพัน ทุกวัน ก่อนมาเรียนที่สนาม เสาร์อาทิตย์ก็จะมาเดาะก่อนหนึ่งพันขึ้นไปแล้วก็จะมาซ้อม ทักษะอย่างอื่น ยาวไปเลยครับ ลองทำลายสถิติตัวเองหน่อยนะครับ ปีนี้เขาตั้งเป้าไว้ที่ ห้าพัน ครั้ง แต่จะได้ไหมก็ต้องค่อยๆโอเค ได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
ฮะ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเหนื่อยไหมครับ
ครับ
สัมภาษณ์ก่อนหลังจากที่ ไปฉีดยามากี่เข็ม
สอง
สองเข็ม เหนื่อยไหมก็พอสมควรนะครับได้พันเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบครับ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ พอใจไหมกับผลงานพอใจนะครับ ตอนนี้อายุกี่ขวบเอาบอกท่านผู้ชมหน่อย
สิบปีครับ
กี่ปีครับ
สิบครับ
สิบปีครับอยู่ปไหนนะครับ
สี่ครับ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ โรงเรียนอะไรครับ
บ้านช่างแป้งครับ
บ้านสังแป้นเอาบอกให้สุดนะครับว่าที่ไหนยังไง โตขึ้นอยากเป็นอะไร
ได้ฟุตบอลครับ
นักฟุตบอลแบบไหน
อาชีพ
อาชีพต้องมีความเป็นมืออาชีพนะครับ มีความมุ่งมั่นขยันฝึกซ้อมด้วยตนเอง มีเป้าหมายชัดเจนใช่ไหมแล้วเจอกันใน อีกกี่ปีครับ จะเป็นอาชีพได้ อีกสิบปีใช่ไหมโอเค แล้วเจอกัน ไปไปซ้อมต่อครับ